ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็จะพามาเพิ่มยอดวิวเรียวใน IG กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ search คำว่า KMM-TH ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ หมวดหมู่ตรงนี้นะคะ เราจะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็จะเลือกเป็นเพิ่มยอดวิวเรียวนะคะ บริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราก็ได้ค่ะ ส่วนตรงลิงก์ข้างล่างตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า IG ของเรา แล้วก็เปิดคลิปวิดีโอเรียวของเราขึ้นมาเลยนะคะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบข้างล่างเลย แล้วก็ใส่ปริมาณนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม 100 ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมด แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย ค่ะมาขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 5 ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารเติมขั้นต่ำ1บาท สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก 2% ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย แล้วก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะเป็นชิวเพย์ค่ะ เติมขั้นต่ำ20 บาท สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งค่ะ เมื่อเติม 5,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก 5% ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลย อยากจ่ายผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้ค่ะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะ เป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ แล้วก็สามารถคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำสลิปมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันข้างล่างตรงนี้เลยค่ะ ช่องทางต่อมาค่ะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ เราก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet จนเสร็จสิ้นเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์นะคะจากแอปอั่งเปา Wallet มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันข้างล่างตรงนี้ไปเหมือนเดิมค่ะอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองค่ะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเราแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้นะคะช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะช่องทางที่2ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะสามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะพิมพ์คำว่า @kmm-th ก็ได้ค่ะตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะเราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะใส่รหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปใส่ข้อความแล้วกดส่งตัวข้างหน้าข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะหากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะเราก็จะรับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะสามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะหรือว่าจะเข้า Google Play แล้วก็ App Store และพิมพ์คำว่า kmm-th.com ก็ได้ค่ะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ IG ของเรากันนะคะ ตอนนี้ยอดวิวเรียวอยู่แค่30เนาะตรงนี้นะคะอยู่แค่30เนาะเดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทางเว็บไซต์เขาดำเนินการให้เราไวมากๆเลยค่ะเพียงไม่กี่นาทีเองนะคะก็ยอดก็ขึ้นมาให้แล้วค่ะขึ้นมาเป็น172เลยหากเกินไปก็ไม่ต้องตกใจนะคะมันเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะหากวันนี้ผู้ผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ